คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรในดับหลักสิบบนสูตรที่2นะครับ เป็นสูตรตลอดชีพเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเราก็มาดูสถิติกันเหมือนเดิมนะ ก่อนที่จะนำเอาไปใช้นะครับ ว่าสถิติมันเดินโอเคไหมอะไรไหมยังไงนะครับ เพื่อนำเอาไปตัดเลขนะครับ ที่คาดว่าจะไม่ปรากฏในงวดถัดไปนะครับแล้วก็มาดูสถิติตั้งแต่ปี 62เหมือนเดิมครับสถิติตั้งแต่ปี 62 นะครับ ที่ออก 0748242 ตลอด56 นะครับ โดยเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยนะครับ รางวัลที่1บวก5คงที่ครับ4บวก5เป็น9ใส่9นะครับ อันนี้5คงที่นะ เท่ากับ9นะครับลองดูครับ1มีนาคม 9 ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับในงวดถัดมานะครับ1มีนาคมครับ1มีนาคมนะครับคำนวณเลขดับได้เลข5ครับ เลข5ไม่ปรากฏในหลัก10รางวัลที่1ครับในงวดถัดมานะครับ ต่อมา16มีนาคม62ปี62นะคำนวณเลขดับได้เลข3 3ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับรางวัลที่1งวดถัดมาครับ1เมษายน62คำนวณเลขดับได้เลข2 2ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับในรางวัลที่1ในงวดถัดมาครับ16เมษายน62คำนวณเลขดับได้เลข6 6ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับในรางวัลที่1ในงวดถัดมาครับ2พฤษภาคม62คำนวณเลขดับได้เลข9ครับ9ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับรางวัลที่1ในงวดถัดมาครับ16พฤษภาคม62คำนวณเลขดับได้เลข1ครับ1ไม่ปรากฏในหลัก10บนรางวัลที่1ในงวดถัดมาครับ1มิถุนายน62คำนวณเลขดับได้เลข6 6ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับรางวัลที่1ครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข0ครับ0ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับของรางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข2ครับ2ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับของรางวัลที่1ครับ15 กรกฎาคมปี 62นะครับปี 62 15 กรกฎาคมปี 62ครับคำนวณเลขดับได้เลข0ครับเลข0เลข0หลุดครับหลุดเป็นงวดแรกในรอบ2ปีนะครับ ต่อมาครับ1สิงหาคม 62คำนวณเลขดับได้เลข1ครับเลข1 1ไม่ปรากฏในหลัก10บนของรางวัลที่1งวดถัดมาครับ ต่อมาครับ1สิงหาคม16สิงหาคม 62คำนวณเลขดับได้เลข1ครับ1ไม่ปรากฏในหลัก10บนครับของรางวัลที่1งวดถัดมาครับ ครับดับเลข0เลข0ไม่พบเลข0สักครู่นะครับ เลข0เลข0 5บวก5เป็น10ใส่0นะครับใส่0 0นะครับนี้รู้สึกจะหลุดนะครับหลุดเป็นงวดที่2 0ปรากฏในหลัก10สักครู่ครับ0เลข0ครับ นะครับ เลข0ครับปรากฏใน เลข0นี้ปรากฏในหลัก10ผลครับไปหลุดเป็นงวดที่2ในรอบ2ปีนะครับ1กุมภาพันธ์ครับ9 1 2 3 7 2ตัวล่างออก97นะครับ7บวก5คงที่เป็น12ใส่2นะครับ เลข2นะครับ2เรามาดูครับ30ธันวาคมครับออก8 0 3 6 2 8 2 1 9ครับ2 1 9เลขคำนวณได้เลข2ใช่ไหม2ปรากฏในหลัก10บนครับในงวดถัดมานะครับ สักครู่ครับ นะครับ หลุดเป็นงวดที่3ครับในรอบ2ปีนะครับแต่ว่าเราก็มาโดนต่อครับ อันนี้เรามาโดนต่อนะ8 0 3 6 2 8 2 1 9ครับ8หลักหน่วยรางวัลที่1ครับ8บวก5คงที่เป็น13ใส่3นะครับเลข3เลข3เรามาดูกันต่อในงวดถัดมาครับ ดับเลข3ใช่ไหม16 กุมภาพันธ์ครับ ออก4 2 4 6 0 3 2ตัวออก39นะครับ เลข3ครับเลข3เลข3ไม่พบในหลัก10บนครับกลับมาเดินแล้วนะครับ4 2 4 6 0 3 2 9 3 9นะครับ ก็ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับบวก5คงที่3บวก5คงที่เป็น8นะครับดับเลขได้ดับเลข8สักครู่ครับ ได้ดับเลข8ครับ โอเคนะครับสำหรับงวดที่ เราคาดว่ามันน่าจะนำแบบตัดเลขได้นะครับ ก็ลองนำเอาไปพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นส่วนของ ดาบหลัก10บนตลอดชีพนะครับสุดที่2นะครับ ก็กดติดตามเสร็จแล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแชร์ลง Facebook ได้แชร์ลงในไลน์ได้นะครับจะช่วยตัดเลขนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับถูกหวยรางวัลที่1ทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ ขอแก้ไขนิดนึงนะครับ โอเคขอแก้ไขนิดนึง เมื่อกี้คำนวณเลขดับได้เลข0ใช่ไหมครับเลข0เลข0สักครู่นะครับ17 มกราคมนะครับ คำนวณเลขดับได้เลข0เลข0ปรากฏใน เลข0ปรากฏในหลัก10สักครู่นะครับหลัก โอเคหลัก10ครับ เลข0ปรากฏในหลัก10บนนะครับอันนี้เป็นหลุด แก้ไขจากเมื่อกี้นี้ระบายสีผิดนะครับ หลุดเป็นงวดที่2หลุดเป็นงวดที่2ในรอบ2ปีนะครับต่อมาเราคำนวณได้เลข0ใช่ไหม เลข0ปรากฏในหลัก10บนนะครับไปหลุดเป็นงวดที่2นะครับต่อมาครับ อันนี้ที่912 912 912 3772 997ใช่ปะเลข0เลข0นี้หลุดไปแล้วแล้วก็มาเช็คครับในงวดต่อมาครับ912307คำนวณเลขดับได้เลข2เลข2เราตรวจสอบในงวดต่อมาครับอันนี้ไม่ใช่สีเขียวนะ เพราะว่ามันคำนวณถูกต้องสักครู่นะครับ งวดของ1 กุมภาพันธ์ครับต้องนำมาไปเช็คกับสักครู่ครับ นี่ต้องเป็นสีชมพูนะคือมันไม่หลุด โอเค นะครับ เท่ากับ2นะครับ2อันนี้มันถูกต้องแล้วนะครับอันนี้มัน30อันนี้สีชมพูอันนี้ก็ไม่หลุดครับ คนละเดือนกัน ครับโอเค นะครับ 1 กุมภาพันธ์ก็ต้องไปเช็คของงวดของ16 กุมภาพันธ์ถูกต้องไหมครับ1 กุมภาพันธ์คำนวณได้กับเลข2นะครับเลข2นะครับเราก็มาดูกันต่อ นะครับอันนี้1 กุมภาพันธ์ครับมันหลัก10ใช่ไหมครับเมื่อกี้คำนวณได้เลข2ใช่ไหมของ1 กุมภาพันธ์มัน ก็เลข2ไม่พบในหลัก10บน นะครับ ก็ถูกต้องไปนะครับ ก็ไม่หลุดนะครับก็เราก็ล่าสุดก็เป็นเลข8นะครับโอเคนะครับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้ไปเช็คผิดไงเมื่อกี้ไปเช็คเอา1 กุมภาพันธ์ไปเช็คกับ30มันก็เลยหลุด <laughs> มันคนละเดือนกันไงนะครับอันนี้ดับเลข2ก็สรุปว่าในส่วนของงวดนี้หลุดแค่ ในส่วนของสูตรนี้นะครับหลุดแค่ ในรอบ2 ปีครับหลุดแค่2งวดเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันสูตรถัดไปครับสวัสดีครับ